ตลาดการค้าส่งสินค้านานาชาติอี้อูมณฑลเจ้อเจียง เป็นแหล่งค้าส่งสินค้าขนาดเล็กที่ใหญ่ที่สุดในโลก ที่รวมผู้ประกอบการกว่า สองล้านหนึ่งแสนราย และล่าสุดมีการเปิดตัว Yiwu Selection ศูนย์แสดงสินค้าคัดสรรอี้อู เมื่อวันที่ สิบ มกราคมที่ผ่านมา
This is the first day and we got a lot of response from all the customers.
ผู้ค้าบอ กว่าเพียงแค่ วันแรกก็ได้รับการตอบรับจากลูกค้าอย่างล้นหลาม เพียง ห้า ชั่วโมงแรกของการเปิดตัวศูนย์ ผู้ซื้อและผู้ค้าทั้งในและต่างประเทศ ลงนามคำสั่งซื้อมูลค่ากว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านหยวน หรือประมาณ หกร้อย ล้านบาท
来这边的初衷是
ผู้ค้ากล่าวว่าเป้าหมายของการจัดตั้ง Yiwu Selection
让更多的中国品牌在海外落地。入驻基本的必须是国外有海外的品牌注册。
คือการช่วยให้แบรนด์จีนขยายไปยังตลาดต่างประเทศมากขึ้น
我第二个呢是有自主研发能力的。那第三呢，本身就想要做品牌的企业，然后一起出海做全球品牌。
โดยต้องการให้แบรนด์ใน Yiwu Selection จดทะเบียนในต่างประเทศได้ โดย Yiwu Selection จะแสดงสินค้ากว่า เจ็ดสิบ แบรนด์ รวมสินค้าคุณภาพกว่า สองพัน รายการ มีทั้งสินค้าที่ใช้ในชีวิตประจำวัน ของเล่นและเครื่องประดับ สินค้าจาก อี้อูถูกส่งขายไปยังกว่า สองร้อย ประเทศทั่วโลก โดย Yiwu Selection จะช่วยสร้างการจดจำและพัฒนาอัตลักษณ์สินค้า อี้อูให้ดียิ่งขึ้น
义乌其实我们其实已经有了这个实力。
ผู้ค้ากล่าวว่า แต่ก่อน อี้อูส่งออกสินค้าและมีกำไรจากการขายสินค้าปริมาณมาก แต่ตอนนี้เมื่อกำไรลดลง ผู้ประกอบการจึงต้องให้ความสำคัญกับการพัฒนาแบรนด์ และสร้างจุดแข็งให้สินค้า เพียง แปด วันหลังการเปิด Yiwu Selection มีผู้ค้าจับมือกับพันธมิตรเคนยาเพื่อขยายตลาดสู่แอฟริกาเขากล่าวว่านี่เป็นสัญญาณที่ดีและหวังว่าแบรนด์จีนจะมีโอกาสเติบโตในตลาดโลกได้อย่างไร้ขีดจำกัด
意义非常重要。就中国品牌的生命力，我们希望从我们这一代开始，未来的舞台无限空间。